ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกัน ทุกท่านสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ช่องวสันต์ดาวเทียมครับก็ได้มาอยู่ที่สวนแห่งหนึ่งนะครับของ อ่าน้องคนหนึ่งนะครับ อ่าที่ได้มาเฮ็ดสวนอยู่ บ้านอยู่เฮือนนะครับกลับมาจาก เอ่อเฮ็ดงานนะครับได้มาอยู่ ออกจากโรงงานมาอยู่บ้านอยู่เฮือนนะครับมาสร้างมาแปลงไว้ตั้งแต่ หลายปีแล้วครับก็เลยว่าสิมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันนะครับผม ครับผมก็มื้อนี้ก็ได้มาอยู่ที่สวนของ อยู่บ้านสโนครับตำบลสโนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าผมจากจากช่องรายการวสันต์ดาวเทียมครับมาเยี่ยมสวนมื้อนี้อันอยากให้ว่าอัน
ครับผม
อันชื่อจังไดเนาะครับ
เอ่อ ไสว วงศามันครับ
ครับ
อ่า อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดเจ็ดทับสี่นะครับ หมู่สิบเก้า
ครับ
บ้านสโน ตำบลสโนครับ อำเภอขุขันธ์
ครับผม ครับ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ อันอยากฮู้ความเป็นไปเป็นมานะครับ ที่มาอยู่ไฮ่อยู่นานี่ คือเห็นออกจากบ้านมาเป็นกิโลเนาะ
ครับ
ครับแล้วมาอยู่ไฮ่นานี่เกิดจากอันใดครับ เหตุการณ์อันใดคือได้มาไฮ่อยู่นาอยู่ทางพี่
ก็คือ กา การที่ไปเฮ็ดงานแล้วนะครับ ก็คือมีการที่ว่าเบื่อกับ โรคภัยนะครับ ช่วงนี้มันหลายนะครับโควิดนะครับ
ครับ
ก็เลย ถือกับสถานการณ์ที่ว่าบริษัทได้จ้างออกนะครับ เฮ็ดงานโรงงานนะครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ก็
คือ คือเขาจ้างออกหมายถึงว่ามัน
จ้างออกก็คือ เขาจ้างออกนะครับ ก็คือลดต้นทุนของการผลิตของเขานะครับ
ครับ คือจ้างตัดตัด
เพราะว่า
ตัดอันพนักงานออกเพราะว่าเป็นการลดต้นทุนของของบริษัทเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ได้ได้เงินส่วนนั้นมาหลายปานใดเนาะมาออกจากงานนี่
ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือ แต่ก่อนก็คือเงินเดือนก็ พอ พอได้อยู่นะครับ
ครับ
ก็เลย ก่อนสิออกมาเนี่ยก็ต้อง เบิ่ง YouTube แล้วครับ เคยเบิ่ง YouTube ว่าเฮ็ดเกษตรนะครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ
ครับ
เฮ็ด ให้มีความสุขนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ
ครับ
ก็คือ ก็เลย ปีแรก ก็คือมันจะเป็นแปลงนาแบบนี้นะครับ เนี่ย
ก็คือฝั่งตรงข้ามนี่เนาะฝั่ง
จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือบ่มีต้นไม้บ่มีหยังเลยนะครับ
ครับ หน้าโล่งๆ
แม่นนาโล่งๆนะครับ ก็เริ่มจากการที่ว่า ดัน ดันให้เป็นคูนะครับ เอารถไถส้มนะครับรถไถคูโบต้านะครับ
เออไทย อันจ้างเขาเนาะ
ครับ จ้างเขาชั่วโมงละ ห้าร้อย
ครับ
นะครับ ช่วงนั้นคือ บ่แม่นรถใหญ่นะครับ รถขนาดกลางนะครับ ชั่วโมงละห้าร้อยนะครับ
ครับเอาเอาเอาสีย่างไปเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยถามอันตอนนี้มาอยู่นี่มาอยู่หลายปีแล้วบ่ครับ ได้จักปีล่ะ
มาอยู่ออกจากงานมาครับ มาอยู่ได้ ปีกว่าๆนะครับ นี่เข้าปีที่สองนะครับ
ครับ ครับ มาปลูก
ก็คือปลูก
อันใดไว้แน่นอแถวนี้
นะครับ ก็คือช่วงแรกก็คือต้องเตรียมการก่อนนะครับก่อนที่ออกมานะครับบ่แม่นว่าออกมาแล้วมาเฮ็ดเลยนะครับ
ครับ
ถ้าออกมามาเฮ็ด
เตรียมการนี่หมายถึงว่า
คือเตรียมเตรียมไว้ก่อน คือเฮ็ดเฮ็ดไว้ก่อนส่วนหนึ่งบ่แม่นออกมามาปุ๊บปั๊บเอ่อคือมาเฮ็ดเกษตรแล้วมันสิท้อนะครับ ถ้าเราออกมาแล้วเราบ่ทันมีหยังเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
เช่นเราสิเอาทุนมามาสุมใส่เลย คือมันมันบ่คุ้มนะครับ ก็คือมันบ่เห็นไอ้ผลประโยชน์
ครับ
ที่เราลงทุนไปนะครับ
คือประโยชน์มันเห็นช้าเนาะ
ก็คือ แม่นครับ
เห็นช้า
ถ้าเฮ็ดการเกษตรนี่เราอย่าไปหวังผลประโยชน์นะครับ
ครับ คือตัวนี้ในการลงทุนตัวนี้นี่รวบรวมอันดับแรกคือเฮ็ดถนนหนทางเข้าแล้วก็
ตัวนี้ก็คือ แม่นครับ
มีการเจาะน้ำบ่
มีการเจาะน้ำไว้ก่อน
เจาะน้ำท่า
เจาะน้ำไว้ท่านะครับ เจาะน้ำบาดาลไว้ท่านะครับ
ครับ แผงโซลาร์เซลล์พร้อม
แผงโซลาร์เซลล์นี่เอาเอามาทีหลังอีกนะครับ
บ่
เจาะบาดาลปีหนึ่งนะครับ
อ๋อครับ
พอปีอีกผ่านมาช่วงที่มาอยู่พอดีครับ ช่วงปีหกสี่นะครับ
มาปีหกสี่ปีกายเนาะ
แม่นครับก็ปีหกสี่นี่ ประมาณเกือบเกือบกลางๆปี
ครับ
ก็คือออกมาแล้วก็มาสั่งชุดโซลาร์เซลล์นะครับ
เชื่อมาเมื่อไหร่ถ้าใส่
แม่นครับก็คือหัวใจหลักของการทำเกษตรนะครับ
ในสวน
ก็คือน้ำอันดับหนึ่งนะครับ น้ำ
ครับ
รองลงมาก็คือพวกต้นพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ คือสำคัญ ส่วนหลายสิบ่ค่อยใช้เคมีหลายปานใดนะครับ ก็คือเฮ็ดนานี่ก็บ่ได้ใช้เคมีหลายปานใดนะครับ
ครับ
ก็คือเราลดต้นทุน
ครับ
ของเรานะครับ
ครับตอนนี้การมาปลูกอยู่ปลูกกินนี่ เอ่อได้แรงบันดาลใจมาแต่ไสเนาะการการปลูกอยู่ปลูกกินหมายถึงว่าปลูกเพื่อกินเพื่ออยู่
คือ ช่วงเฮ็ดงานนะครับ
ในในสวนนะ
ก็ได้เบิ่ง YouTube นะครับ
ครับ
ได้เบิ่ง YouTube ก็สนใจนะครับ ก็คือเฮ็ดจั่งใดเราสิมาอยู่แล้วเราสิอยู่รอดนะครับ อยู่บ้านนะครับ
ครับ
ก็คือปลูกอยู่ปลูกกินนะครับค่อยๆเฮ็ด
อันดับแรกอันเรียกปากเลี้ยงท้องไปก่อนเนาะ
ค่อยๆสร้าง แม่นครับ
ครับ โอ้เห็นอันปลูกอันยังป้อยังนี่
อันนี้ป้อสมัยเก่าครับ ก็คือ
ปอปอแก้ว
ป้อแก้วนะครับ
ปลูกเอาแนวมัน
คือ หว่านเอาแนวไว้นะครับ
ครับ
เพื่อไปใช้
ตอนนี้มาอยู่นี่ได้ขุดขุดสาบ่หรือยัง
ขุดสระมาอยู่ก็มีขุดสระกับโซลาร์เซลล์มาพร้อมกันครับช่วงช่วง
อ๋อครับตอนนี้ในการในการขุดสานี่ใส่ไมโครเนาะเป็นชั่วโมง
ใช้แมคโครชั่วโมงละสองพันครับ
ตัวนี้สานี่เนาะ
ครับ ก็
สองพันนี่คือขุดเป็นรูปตัวสี่เหลี่ยมเป็นตัว
รูปรูปรูปตัว L ครับ
ตัว L อ๋อมันโค้งให้คุณเนาะ
รูป รูปตัว L จากนี้ไปก็เป็นตัว
ครับ
L แล้วก็เอาพันธุ์ปลานะครับเราอยากกิน
หมอมีการ มีการปล่อยป้ายอีก
แม่นครับ ปีแรกนี่ขุดไว้ก่อน พอน้ำมันอยู่ตัวแล้วเราจั่งเอาปลามาลงนะครับ
อ๋อครับครับครับ
อันนี้ก็คือบ่อเก่าก็คือขุด
อ่ะยางยางมือบ่อเก่านะ
ขุด ขุดเชื่อมให้มันเป็นบ่อเก่านะครับบ่อเก่าแต่ก่อน
อ๋อแต่ก่อนนั้นสานี่โจะไว้ก่อนแล้ว
แม่นครับแต่ก่อน
ก็เลยมาต่อเติมตัวนี้อีก
แม่น
อ๋อครับครับ
ขุดมาขุดต่อเติม ให้
ต่อเติมต้นนี้เอ้าคือมันเป็นป่าสิป่าไฟสาเก่า
ก็คือ ป่านี่คือจงไว้นะครับคือจง
ต้นไม้ก็เป็นต้นต้นหว้าเนาะ
ต้นต้นหว่าต้นต้นสะแบง
โอ้
ก็คือ
ต้นหว้ามันขึ้นที่คักแท้
แม่นครับก็คือบ่บ่บ่ได้ตัดเขาเลย
<laughs> ไม่ได้ตัดทิ้งเลย
ครับก็คือขึ้นมานี่คือ ให้นกให้หยังมาอาศัยนะครับ
ครับ โอ้ต้นหว้าเอาไว้เอาไว้พอเขามาขุดล้อมก็ได้หลายเติบได้นี่
สมมุติ แม่นครับ
โอ้นี่ต้นนั้นนั่นต้นมุงมัง
ต้นมุ่งมั่งครับ
ภาษาไทยเอิ้นภาษาอันคน
บ่มี
คนป่าเอิ้นต้นมั่งมี
แม่นครับ
ต้นนี้มูลค่าหลายกันนี่เขาเขาบ่มาหาซื้อบ่ครับ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่เพราะว่ามีคนเขามาหาซื้ออันนี้อยู่ฝั่งใดนี่
อยู่กลางกลางแดน
กลางแดน
ครับ
โอ้ขายแบ่งคนละครึ่งได้นี่ <laughs> ครับตอนนี้ตอนนี้การปลูกอยู่ปลูกกินแล้วก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
<laughs> นี่แหละ แมน
ตอนนี้เห็นว่าลงไม้ป่านำ
ครับแต่มีไม้ป่านะครับ
ไม้ป่าแสดงว่าหัวใจสีเขียว
มาก่อน
เอ่ออันสายสายเขียวหัวใจเดียวกัน
แมนครับก่อนก่อนสิอยู่เนี่ยคือ
<laughs>
เอาพันธุ์ใหม่มาจากภูสิงห์นะครับ
ครับนี่อันนี้อันนี้ปลูก
นี่ครับ นี่นี่นี่สองสองปีกว่าครับ
ด้นยังครับนี่ สองปีกว่า
ก็คือ บ่ได้ดูแลนะครับ
อ๋อปลูกที่ปลูกป่าไปเลย
แมนคือปลูกไว้ตอนตอนต้นไหน
ครับ
ตอนต้นคู่ขึ้นมาเฮ็ดอันนี้
ต้นนี้ปลูกที่ปลูกห่างมาได้ครับนี่
ปลูก เม็ดกัวครับ
เม็ดบัว
คือเฮาเฮาต้องการให้เขารอดนะครับคือปลูกปลูกไว้ย่านเขาบ่รอด
อ๋อครับ ครับ
เพราะว่า
แต่ว่าแต่ว่าแต่ต้นปลูกเทื่อแรกนี่ได้ใส่ยุทธศาสตร์แบบใด
ก็คือ
ปลูกกล้วยปลูกหยังใส่บ่หรือจะเทื่อแรก
ปลูก บ่มีเลยครับ
โล่งๆเลย
ปลูกโล่งๆเลยกล้วยก็ปลูกต่างหาก
กล้วยมาปลูกที่หลังมันบ่
แม่นครับคือ
อ๋อครับ
ต้นไม้ที่เกิดไวที่สุดก็คือเนี่ยเนี่ยครับ
ขี้เหล็ก
ที่ใหญ่ไวที่สุดปลูกพร้อมกันครับก็เทียบเทียบกันมึงนะครับ
ต้นนี้ขี้เหล็กนี่ปลูกอยู่ริมแดนเนาะ
แม่น
ถ้าถ้าเกิดว่ามาเฮาตัดตัดไว้สิเก็บยอดเนาะ
แม่นครับ
ตัดเก็บยอด
ตัดตัดแต่เก็บยอด
อ๋ออันนี้
บ่ลำบากออกไปหา
อันนี้ก็ อันนี้มันยังสูงอยู่
แม่น
จงไว้เอาจงไว้เอาต้นมันบ่
คือ แม่น
<laughs> ไม้ไม้งามเด้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ตัด
ไม้ก็ไม้ อันขี้เหล็กไม้งามเด้
อืม แม่น
แต่นี่มาปลูกต้นไม้ป่าแล้วมาปลูกของกินนำคือบักพร้าวบางอย่างนำเนาะ
แม่นบักพร้าวเสริมบักพร้าวเพิ่งปลูกปีที่แล้วครับ
ครับ ครับครับตอนนี้
กลาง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 ปีนี้ไหมกลางกลางปีนี้ครับ
อ๋อครับ ไม้ป่าปีแรกนี่ปลูกหลายไปเลยครับจักต้นครับ
ประมาณหลายอยู่ครับนี่ต้นเพกาครับก็คือลิ้นฟ้า
เออปลินฟ้าปลูกใส่กันกับกงย่าง
ปลูกปลูกคูเลยครับปลูกต้นคู
ครับ
ปลูกต้นคูเพราะหยังเพราะย่านเขาบ่รอดนะครับเพราะว่าบ่ได้เฮาเฮาบ่ได้ดูแลนะครับ
หมายถึงว่าเราปลูกคูนี่คือเอาเอาสองต้นมาปลูกใส่กัน
สองต้น สองต้นปลูกใส่กัน
ต้นใดรอดก็เอา
แม่น
ต้นใดบ่รอดก็
แม่น
อันปลูกใหม่
แม่นครับ
อ๋อครับ
ต้นกล้วยนี่ก็เพิ่งลงวังวังได้ไดเนี่ย
กล้วยนี่ปลูกแต่กินเจ้าของเนาะ
แม่น
คือต้นลงเทื่อแรกนี่บ่ได้ปลูกแบบยุทธศาสตร์กล้วยๆบ่ได้ปลูกแบบยุทธศาสตร์หยังเลยปลูกทิ่มเลย
แม่นปลูกปลูกไว้เลยเพราะว่า
มีคนมาดูแลให้อยู่บ่
บ่มีครับ
บ่มี
ปลูกคือปลูกไว้เลยอันนี้เพิ่งเอามาเสริม
อ๋อ ครับ
เนี่ย
อันนี้มาเสริมทีหลัง
รุ่นใหม่พอแต่มาเสริมวังได้ได้นี่ล่ะ
ครับครับปลูกไปเรื่อยๆครับแต่นี่มีไผ่มีหยังมาเสริมทีหลังเนาะ
ห้อยห้อยหลุมยังงั้น แม่น
ครับ
ไปกิมซุ่งครับ
โอ้
ไปลืมแหลกไปต้องลืมแหลกหรือไปกิมซุ่ง
ไปตรงลืมแรง
นะครับ
ตอนนี้การปลูกไม้ป่านี่ห่างจากแดนเป็นปานใดนี่ คิดว่า
ประมาณ
นี่นี่ฟังฟังนี่ไหมประมาณสี่เมตรหรือห้าเมตรได้บ่
น่าสิ
จากจากแดน
น่าสิสามเมตร
อันนี้นี่ฟังแดนเนาะขวามือนี่เป็นแดน
แม่นครับ
ตอนนี้สามเมตรผมว่าห้าเมตรเด้อนี่
ฮะ
ห้าเมตรเด้อนี่
บ่ฮอดบ่ฮอด
เก้าเก้ามึงเก้ามึง
บ่ฮอดประมาณสามเมตรกว่า
หัวแดนเพียงหลักเนาะ
แม่นแม่น
โอ้เอาครับครับ
แม่นเพียงหลัก
ครับนี่ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับจุดเริ่มต้นอีกเส้นหนึ่งของชีวิตคนหนุ่มสาวอยู่โรงงานนะครับที่มาเฮ็ดไว้ สร้างไว้การได้มีการซื้องัวซื้อหยังมาไว้นะครับมาเลี้ยงไว้ ตอนนี้ก็งัวก็ได้ออกแม่แพร่ลูกได้หลาย โตแล้วก็พอได้อาศัยเป็นเงินรายปีนะครับ เงินรายปีที่ คนเฮาต้องมีไว้เพื่อหนึ่งใส่ซอย เรียกว่าชำระหนี้ตามกฎหมายนะครับตัวนี้งัวรายปี เพิ่น เป็นไรจำงัวอยู่ก็เลยบ่ได้คุยกันงัวหลุดลักเพิ่นว่า <laughs> ได้แล้วเนาะจะได้แล้วเนาะนั่น โอ้ยงัวก็งัวงามว่ะ ครับเป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะที่พี่น้อง บ้านเฮา หรือหนุ่มสาวทั้งบ้านทั้งอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับที่ ได้มึงเป็นตัวอย่างไว้นะครับเป็นการปลูก อยู่ปลูกกินก่อนนะครับก่อนแล้วก็เฮ็ดไว้ก่อนที่มาอยู่บ้านนะครับ บ่แม่นว่าออกจากโรงงานคือเพิ่นว่าเรามาเลยมาเฮ็ดเลยบ่ได้นะครับต้องเตรียมการก่อนนะครับ อย่างน้อยๆนะครับมาเฮือนมาซ่านแต่ละเที่ยวก็พอได้ เอ่อ ว่าง่ายคือขนแนวกินกลับไปกรุงเทพนะครับ นี่ได้ค่าน้ำมันรถแหน่ยังแหน่ก็ยังดีนะครับเนาะ เป็นหนทางของชีวิตคนเฮาแต่ละคนนะครับบ่คือกันแต่ก็ อดทนสู้ครับสู้เพื่ออนาคตข้างหน้าแต่ว่าการวางแผนชีวิตข้างหน้านะครับก็คือหนึ่งเฮาต้องกลับมาอยู่บ้านบ่อยู่บ้านเมียกับบ้านผัวล่ะหรืออยู่บ้าน เจ้าของกับบ่อยู่เอ่อหรือไปอยู่บ้านผู้อื่น ก็ยังดีครับแต่เฮ็ดไว้ก็ยังดีกว่าที่บ่เฮ็ดหยังเลยนะครับเนาะ ก็เป็นแนวคิดแนว สร้างสรรค์ไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าของเฮา เฒ่าแก่ไปแล้วเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่เรือนมาทำมาหากินอยู่บ้านอยู่เรือนถึงสิมีเงินทองหลายได้ก็ต้อง กินอยากคือเก่าครับผมก็เป็นความคิดอีกอย่างหนึ่ง หรือเป็นข้อ ได้เปลี่ยนความคิดกันนะครับผม ในโซน ของสหายสายเขียวแล้วก็ปลูกอยู่ปลูกกินครับผม
มาปลูกเสริมเวลาเราบ่อยู่เราปลูกเสริมมาครับ
ครับมาอยู่บ้านก็มาปลูกมาปลูกไว้ก่อนแล้วก็มาปลูกเสริม
ช่วง หมากนี่ก็ปลูกที่หลังนะครับหมากก็ได้กำลังได้ปีน้อยๆแม่นครับ
โอ้หมากปีนึงงามป่ะนี่เนาะ หมากพันเตี้ยและพันสูงนี่
มี พันธุ์สูงมาจากไอ้ภูสิงห์ครับซื้อซื้อมาจากไอ้อันนั้น
พันสูง
ศูนย์เพาะพันธุ์ป่าไม้อยู่ภูสิงห์
บอกเขาขายต้นละจักบาทนี่
ต้นละสิบบาทครับ
สิบบาทโอ้เดี๋ยวปีหนึ่งก็
คือปีปีน้อยๆครับ
คุณลุ่มคุ้มเลย
บ่ทันฮอดสองปีนะครับ
โอ้ ต้นนี้ก็ต้นต้นนี้ก็ปลูกใหม่
ปลูกใหม่
ใส่บะขามป้อม
ใส่มะขามป้อมปลูกคู่ครับ
พร้อม อืม
วิธีปลูกต้นไม้อย่าอย่าไปปลูกเดียวเวลามันตายมันสิ
เขาบอกว่าเอาบ่ปลูกติดแดนป่านนี้
เออ ปลูกบ่เป็นหยังครับ
อันพี่น้องกันญาติกันบ่
แม่นถ้าต้นหมากบ่เป็นหยังมันมันมัน
อ๋อ บ่เป็นหยังเนาะ
มันตรงอย่างเดียว
แต่ฝั่งนี้นี่ปลูกไว้ก่อนนี่ประมาณปีกว่าแล้ว
แม่นแม่นประมาณ
ต้นพร้าวต้นกล้วย
ปีสองปีนี่ล่ะ
โอ้ยมักแต่กล้วยกล้วยแล้วไม่แต่ มันมันเบ่งดีขนาดเนาะ
<laughs> เออ
กล้วยพันธุ์หยังจะเบ่งเสีย
<laughs> นี่ล่ะน้ำว้า
กล้วยบ้านเฮาเนาะ
กล้วยบ้านน้ำว้าบ้านเรา
อืมต้นพร้าวนี่ก็
ต้นพร้าวก็ปลูก
พันธุ์หอมบ่
หอมต้นเตี้ย
หอมต้นเตี้ย
แม่น
อันสังเกตจังได๋สิฮู้ว่าพร้าวน้ำหอม
ก็คือ ก็คือซื้อมาจากบ้านแพ้วครับ <laughs>
บ่ ได้ยิกมันห่างอย่างอยู่ตัว
เออ
คันห่างหอมก็หอมตัวเนาะ
แม่นครับ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้อันฝั่งนี้นี่ยาวเนาะเห็นยาวแต่ปลูกต้นไม้ทุกๆๆแต่ว่าบ่ทันใหญ่
แม่น บ่ทันใหญ่
รอมันใหญ่ก็คือสิได้ได้ใช้ได้สอยไป
แม่นครับ
คิดว่ามีความสุขบ่ครับมาเฮ็ดจังซี่
ก็มีความสุขครับอยู่กับธรรมชาติก็คือ
เนาะ
อาจไอ้อยู่ในบ้านเรานี่มันสิวุ่นวายหรืออยู่กรุงเทพอะครับที่วุ่นวายเรามาอยู่จั่งซี้นี่มีความสุขครับ
อืม อืม ครับ
ได้เห็นธรรมชาติ ได้ลงมือทำอะครับ มันก็สิ มันสิมีความสุขเองเจ้าของนะครับ
ครับ
ต้นใดที่เราปลูกนะครับก็คือ ให้เราดูแลรักษาเขาเวลาเรามาอยู่นะครับ คือต้นพร้าวนี่ก็เพิ่งเอามาปลูกนะครับ
แม่น ครับ ตอนนี้การว่าเรามาอยู่สิปึ๊บมีนาเฮ็ดมีงานเฮ็ดคืองานในสวนแหน่
แม่นครับ
รับจ้างทางอื่นแหน่บ่หรือจั่งใด
รับจ้างทางอื่นแหน่ครับ
อ๋อรับจ้างงานนอกงานในนอกพอได้พอได้มาบำรุงสวนหรือได้มา
แม่น แม่นครับ
เอ่อซื้อแนวที่เราต้องการเอ่อเราหาบ่ได้
เราต้องการ แม่น
ครับตอนนี้เลี้ยงปลาไว้ก็พอได้กิน
พอได้กินครับ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังไว้อยู่บ่
มาปล่อย เลี้ยงมีแต่ห่านครับ
อ๋อห่านก็กินได้
ห่านกินได้ว่าสิเลี้ยงเอาเป็นขยายพันธุ์ล่ะ
บ่
ไข่ออกมายามใด ตัวผู้มันเหยียบ
ครับตอนนี้อ้อยนี่อ้อยพันธุ์หยังน้อนี่คือจังคอคอคอนี่
อ้อยอ้อยหวายครับ
ฮะ
อ้อยหวาย
เป็นจั่งใดอ้อยหวาย
สิเป็นอ้อยหวาย
อธิบายมันมันเป็นแบบใดเอ้า
ก็คือเอาพันธุ์มาจาก กรุงเทพนะครับหม้องอยู่นะครับ ก็คือเจ้าของ เจ้าของห้องเช่าแต่ก่อนเพิ่นเช่าให้เขาปลูกก่อน
อ๋อ
เช่าให้เขาปลูก มันสิเป็นคืออ้อยหวานกรอบแต่ว่า เขาเอิ้นว่าอ้อยหวาน
อ้อยหวายแต่มันหวานบ่
หวานแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้จักเพิ่นเอามาแต่ทางใด
หวาน
มันสิมันมากรอบอยู่
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าอ้อยหวายแท้ๆมันสิอยู่ฝั่งพู้น
บ่
มันสิแข็ง
คนคนละอย่างกัน
แม่น
แต่ตัวนี้ก็คือกัน
แม่นมันสิแข็งแบบ
ตัวตัวนี้แข็งหรือตัวพุ่นแข็ง
ตัวพู้นน่ะแข็ง
อ๋อครับครับพอได้ทำแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อมึงจะอ้อยพันธุ์หยังดอกว่าอ้อยหวายเนาะครับ
อ้อยอ้อยหวายมาจากแถวสมุทรสาครครับ
กับปลูก กับปลูกทุกอย่างไว้ครับเพื่อได้กินในอนาคตข้างหน้านะครับเนาะนี่มะพร้าวลงไม้ก็มีครับ
แม่นครับ บักพร้าวลงใหม่ปลูกเสริมครับ
ปลูกเสริมอันที่มันใต้เนาะ
คือ แม่นครับ ตัวนี้ น่าสิเป็นบักพร้าวกะทินะครับ
บ่
ก็คือ มีบักพร้าวกะทิอยู่น่าสิสองต้น
ปลูกไว้เอ่อ
ปลูกไว้ครับ
มันมีหลายอย่าง
แม่นปลูกไว้
ครับ
บักพร้าวกะทิก็คือบักพร้าวแกงบ้านเรานี่ล่ะ
อ๋ออนาคตข้างหน้านี่สิอยู่นี่เลยสิมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอยู่นี่เนาะเฮ็ดบ้านอยู่นี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเฮาเฮาอยู่นี่เราก็ต้องวางแผน
ครับ
วางแผนที่ว่าหนึ่งในถนนเส้นนี้หรือทางเส้นนี้
แม่นครับ นี่อย่าง
ต้องปลูกหยังไว้แหน่
ต้นไม้ก็มีมดแดงนะครับ เราอยากใส่ก้อยใส่ลาบครับ
อ่า
นี่
โอ้
มดแดงนะครับ
ได้เลี้ยงมันบ่นี่
บ่ครับ มาอยู่เองมันไต่มาเรื่อยๆ
โอ้ มันมันต้องเลี้ยงนี่เด้อมันจึงสิใหญ่ <laughs> จังสิมีมีไข่ใหญ่ต้องเลี้ยงมันแน่เด้อนี่เด้อก็คิดว่ามาอยู่แล้วก็มีความสุขอยู่เรือนอยู่ซ่านอยู่ในบ้านอยู่นำพ่อนำแม่อยู่เรือนแต่นี่อนาคตข้างหน้าคิดว่าสิเฮ็ดหยังต่อไป
<laughs> แม่น ก็คือต้องหาทุนก่อนครับ คิดว่าสิเลี้ยง เลี้ยงกบ เลี้ยงปลานะครับนี่
อ๋อ บ่ต้องใส่ทุนหลายอยู่บ่หาเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
เราต้องหาทุนซื้อพันธุ์ก่อน
อ๋อครับครับ
แม่น
พันธุ์ซุมื้อก็ต้นละบาทเนาะลูกลูกออดต้นละบาท
แม่นต้นละบาท
ต้นละบาทต้นละบาทกว่าก็มีแล้วแต่สิเอา
แม่น
อ่าเลี้ยงกบนี่ต้องเฮ็ดเป็นบ่อเนาะเป็นบ่อไว้
แม่น เฮ็ดบ่อ
ครับเพื่อเฮ็ดเราต้องเลี้ยงเพื่อกินก่อนอันดับแรก
แม่น
ตัวนี้ติดถนนบ่ครับถนนสาธารณะ
ติดติดถนนสาธารณะครับ
ครับพื้นที่หกไร่กว่าเนาะ
ครับ
ครับก็ปลูกต้นไม้ป่าไว้ปลูกอยู่ปลูกกินปลูกอันแนวแนวอันหยังกะแนวกินแนวอยากไว้ตอนนี้อยากให้ข้อคิดกับพี่น้องแหน่หรือผู้ใดที่เป็นหนุ่มสาวโรงงานอยากมาเฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดจั่งใดก่อน
แม่น นะครับ
ฝากข้อคิดไว้
ก็คือการที่มาอยู่ อยาก อยากมากลับมาอยู่บ้านนะครับ คือต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ เตรียม เตรียมอะ คือเตรียม เตรียมหยัง เตรียม เราต้องคิดก่อนว่าเราต้องเฮ็ดหยังไว้ก่อน
ครับ
คันเราอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับ เพื่อเราสิเดินทางต่อนะครับ
ครับ
เฮ็ดให้มันมีความสุขเจ้าของนะครับ มา บ่แม่นว่ามาแล้ว มาเฮ็ด มื้อนี้เงินทุนเจ้าของมันก็หมดนะครับ เราต้องเฮ็ดไว้ก่อนนะครับ ทยอยเฮ็ดไว้ก่อน
ครับ
แล้วจั่งค่อยเก็บเงินอีกส่วนหนึ่งมาต่อเติมส่วนที่มันขาดนะครับ
ว่าง่ายคืออย่าเพิ่งลาออกจากงานหรือก็ได้แต่ว่า
แม่น อย่าอย่าพึ่งลาออกจากงานครับ
เฮ็ดเฮ็ดไว้ก่อน
แม่น
เฮ็ดไว้แล้วก่อนจะค่อยมา
ให้ ให้มาเฮ็ดไว้ก่อนนะครับ
มาอยู่ อ๋อ
อย่า อย่าออกมาปุ๊บปั๊บ บ่แม่นว่าสิมาอยู่บ้าน ออกมาปุ๊บปั๊บมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งมา มา มาลงทุนอิหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่พอคราวก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานใหม่ครับ คันคันเฮ็ด
อ๋อครับเพิ่นวนกลับหม้องใหม่เนาะ
คันเฮ็ดแม่นครับ เราต้องมานี่ก่อนนะครับ
ครับก็ฝาก
มาเฮ็ด เรา เรานึกว่าเราสิมาเฮ็ดหยังก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยมาอยู่จั่งใดจั่งสิรอด
อ่า คิดวางแผนเนาะหนึ่งต้องมีระบบน้ำ
แม่น ระบบน้ำ
มีระบบน้ำมี
มี
เอ่อแนวอยู่แนวกินก่อน
แม่น แนวอยู่แนวกินคือ
ปลูกแนวอยู่กินไว้
อย่างขี้ร้ายก็คือกล้วยนี่ครับ จั่งใดก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วครับ กล้วย
แม่น
ปลูกไว้โลด ปลูกถิ้มปลูกปะเอาหน่อมันปลูกถิ้มปลูกปะนี่จั่งใดก็ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็คือมาปลูกไว้
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ดูแลเลยนะครับ ก็คือมาขุดขุดขุดปลูกไว้ น้ำหน้าแล้งแต่ก่อนบ่ทันมีน้ำนะครับ บ่ทันได้มีน้ำก็คือเจาะไว้ซื่อซื่อบ่ทันได้ซื้อโซลาร์เซลล์นะครับ เพิ่งซื้อตอนที่ว่าออกจากงานมานะครับ
ครับ
ก็ซื้อโซลาร์เซลล์กับพร้อมมา มาขุดสระใหม่นะครับ
ครับผมก็เอาเอาขอบคุณครับ
แม่น ครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับนั่นก็เป็นแนวทางของเจ้าของสวนเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็ได้สร้างได้แปลงไว้เฮ็ดไว้ตั้งแต่สมัยอยู่โรงงานนะครับ ฝากความคิดข้อคิดให้หนุ่มสาวที่อยู่โรงงานนะครับที่ ที่สิลาออกมานะครับก็ให้คิดเบิ่งตามเพิ่นเว้านะครับเนาะนี่ก็เป็นส่วน ของเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับก่อนที่ออกมา ได้เฮ็ดไว้ก่อนประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับให้พ่อแม่พี่น้องหรือลูกหลานหรือน้องนุ่งที่สิคิด สิเฮ็ดตามนะครับได้ คิดดีๆนะครับก่อนจะออกจากงานมานะครับผม ครับนี่ก็เป็นคอกงัวนะครับเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นธรรมศาสตร์ของเพิ่นนะครับที่เฮ็ดไว้ เพื่อลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็พอเฮ็ดไว้เลี้ยงงัวไว้จัก สามสี่ โตวนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยเลี้ยงห่านไว้แต่กินไข่ ต่อไปนะครับข้างหน้าก็คือสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงกบนะครับ ครับก็ เป็นอันนี้เป็นต้นไม้ที่เพิ่นไว้นะครับมาไว้เพื่อปลูกเสริมต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องวสันต์ดาวเทียมกับรายการคนกับป่าครับผม